สวัสดีครับ วันนี้ครัวแล้วแต่เทียนนะครับ มาเสนอเมนูง่ายๆกันอีกแล้วนะครับ ก็คือเมนูนี้ครับ วุ้นครับ อ่า เห็นทั่วไปตามท็อปนะครับ ตามร้านซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไปนะครับ ก็มาลองทำกันดูดีกว่านะครับ ว่ามันทำง่ายขนาดไหนนะครับ ติดตามกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันดีกว่านะครับ เราต้มน้ำก่อนนะ อ่า ในข้างกล่องนะเขาบอกว่าให้ใช้น้ำประมาณ แปด ออนซ์นะครับ แต่ว่าเราก็ปรับได้เนาะ แปด ออนซ์นี่ประมาณครึ่งขวด ขวดประมาณเนี้ยนะครับ เราก็ปรับได้นะครับ ใครอยากได้วุ้นแน่นๆหนึบๆก็น้ำหน่อยนะ อันนี้ผมใส่ประมาณครึ่งขวดนะ แล้วเดี๋ยวเรามาต้มน้ำตรงนี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวเรารอน้ำเดือดก่อนนะ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ เราก็จะแกะอันนี้ออกมาแล้วนะ นี่เห็นไหมครับ นี้นะครับ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดอีกนิดนึงนะน้ำเดือดแล้วนะครับ ตอนนี้ นี้พอน้ำเดือดเดี๋ยวเราจะปิดเตาไว้ก่อนเนาะ เพราะเราพอใจแล้ว น้ำเดือดมากแล้วนะครับ เราก็โอเค ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็ค่อยๆคนไปนะ นี่ มันยังร้อนอยู่นะครับ เราก็ค่อยๆคนได้นะครับ ถ้าใครอยากได้ปริมาณเยอะๆนะครับ แล้วก็กินนานๆนะครับ เยอะๆ เด็กๆชอบครอบครัวใหญ่อะไรในถุงเดียวนี่ก็เติมน้ำเอานะ วุ้นมันก็อาจจะไม่แน่ไม่หนาแน่นหน่อย แต่ก็ ก็พอได้อะรสชาตินะครับ นี่ เราต้มน้ำเดือดแล้วครับ แล้วก็ตอนที่มันยังเดือดเนี่ยเราก็ใส่เลย ใครจะเปิดเตาก็อุ่นๆก็ได้ แล้วแต่นะครับอ่า นี่ผมคนให้มันละลายก่อนนะ สีสันน่ากินมากเลยนะครับเนี่ย เอาละพอเริ่มได้ที่เสร็จ ตรงเนี้ยเราจะใส่น้ำเย็นนะ ใส่เท่ากันก็ได้ หรือว่าใส่เพิ่มก็แล้วแต่นะครับ ก็ถ้าใส่เพิ่มมันก็จะได้ปริมาณเยอะหน่อย แต่วุ้นมันก็จะไม่ค่อยเอ่อเนื้อแน่นเท่าไหร่นะ แต่ก็พอได้อยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมเติมน้ำเย็นก่อนนะ ผมเติมน้ำเย็นเท่าๆกันเลย อ่า นี่นะครับ เห็นไหม เราได้วุ้น โอ้โห นี่เป็นกำมังเยอะแล้วนะครับเนี่ย เอาละเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะ เสร็จแล้ว เราก็ไปแช่เย็นไว้นะครับ ส่วนใครที่จะเอาผลไม้ใส่เข้าไปเพื่อให้มันดูน่ากินขึ้น รอเซตตัวสักแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ไปใส่ แล้วก็แช่เย็นไป มันก็จะเหมือนมีผลไม้อยู่ข้างในละนะครับ โอเค เห็นไหมฮะ ง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีหลายรสเลยนะครับ ใครชอบรสไหนก็ลองไปเดินดูเนาะ นะครับ โอเค นะครับ ถ้าคลิปนี้ใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งด้วยนะ นะครับ แล้วเดี๋ยวจะดูว่าเราจะมีเมนูอะไรต่อไปอีกนะครับ นะครับ ขอบคุณนะครับ และนี่ก็เป็นเยลลี่ที่เราไปแช่เย็นไว้แล้วนะครับ ก็ออกมาจะเป็นแบบนี้เลยนะ เห็นไหม นี่น่ากินไหมครับ นะ เห็นไหมฮะ เนื้อแน่นเลยนะครับเนี่ย อืม นุ่มมากนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ก็ลองทำดูเองแล้วกันนะครับ อ่า นะฮะ หาซื้อง่ายๆตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ทำไม่ยากด้วย ครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเมนูต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ